เขาเคยโดนโห่ทุกครั้งที่จับบอล เคยโดนล้อเลียนด้วยภาพด้วยคำพูดด้วยมีม เคยถูกปลดจากกัปตันแมนยู แต่เมื่อคืนที่แอนฟิลด์เสียงแมนยูทั่วโลกบอกเขาว่านายทำได้แล้วแม็กไกวร์จากกัปตันที่ถูกยึดปลอกแขน จากเซนเตอร์ตัวเลือกอันดับท้ายๆ จากคนที่หลายคนอยากให้เขาย้ายออกไป แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่เคยโทษใคร เขาไม่โทษโค้ชไม่โทษระบบ ไม่โทษแฟนบอล เขาก้มหน้าก้มตาซ้อม และรอโอกาสของตัวเอง เมื่อคืนเขาเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะเขาตะโกนเสียงดังที่สุดในสนาม แต่เพราะเขาทำให้เพื่อนๆรู้ว่า ทุกคนเชื่อใจเขาได้ เขาทำให้แฟนบอลรู้ว่าความอดทนนั้นมีค่า และเขาทำให้ทั้งโลกต้องหันกลับมามองเขาใหม่ ผมหวังว่าวันหนึ่งผู้คนจะพูดถึงลูกโหม่งของผม เหมือนที่พูดถึงลูกยิงของมาตา ประโยคจากปากผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวตลกของฟุตบอลอังกฤษ แต่วันนี้เขาคือ Man of the Match แมตช์ที่สำคัญที่สุดของ manchester united นี่เลยครับ รางวัลของมืออาชีพที่มันไม่ใช่แค่รางวัล ไม่ใช่แค่เสียงปรบมือ แต่มันคือการได้ยืนอยู่ตรงนี้ ในวันที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะยืนได้อีกแฮร์รี่แม็กไกวร์ชายผู้ที่ไม่เคยชนะใจใคร แต่เขาไม่เคยหยุดพยายามและสุดท้าย เขาชนะด้วยหัวใจของตัวเอง นี่แหละตัวอย่างชั้นดีของนักเตะมืออาชีพอย่างแท้จริง